Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je
สวัสดีค่ะ ชื่อภิรมยา ยอดยิ่งค่ะ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng และเป็นสมาชิกของชมรมภาษาตะวันตกค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องคำนำหน้าคำนามในภาษาฝรั่งเศสนั่นก็คือ article ค่ะ ค่ะ article ในภาษาฝรั่งเศสมีอยู่ 2 กลุ่มคือ article défini และ article indéfini ค่ะ เรามาเริ่มที่ article indéfini กันก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือ un une des ในภาษาฝรั่งเศสจะใช้แยกตามเพศและพจน์ Un ใช้นำหน้าคำนามเพศชาย เช่น un papa une ใช้นำหน้าคำนามเพศหญิง เช่น une maman และ des ใช้นำหน้าคำนามพหูพจน์ เช่น des parents ต่อไปเป็น article défini ค่ะ ได้แก่ le la l apostrophe และ les มีหลักการใช้ดังนี้ค่ะ le ใช้นำหน้าคำนามเพศชาย เช่น le père la ใช้นำหน้าคำนามเพศหญิง เช่น la mère l apostrophe ใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ เช่น l'oncle และ les ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ เช่น les cousins ค่ะ และนี่ก็คือ article ในภาษาฝรั่งเศส หวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามชมจะนำไปใช้ประโยชน์ในการเรียนภาษาฝรั่งเศสได้สำหรับวันนี้ Merci beaucoup แล้วก็ au revoir ใช้แยกตามเพศและพจน์ Un ใช้นำหน้าคำนามเพศชาย เช่น un papa une ใช้นำหน้าคำนามเพศหญิง เช่น une maman และ des ใช้นำหน้าคำนามพหูพจน์ เช่น des parents
Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je
สวัสดีค่ะ ชื่อภิรมยา ยอดยิ่งค่ะ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng และเป็นสมาชิกของชมรมภาษาตะวันตกค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องคำนำหน้าคำนามในภาษาฝรั่งเศสนั่นก็คือ เช่น la mère l apostrophe ใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ เช่น l'oncle และ les ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ เช่น les cousins ค่ะ ต่อไปเป็น article défini ค่ะ ได้แก่ le la l apostrophe และ les มีหลักการใช้ดังนี้ค่ะ le ใช้นำหน้าคำนามเพศชาย เช่น le père la ใช้นำหน้าคำนามเพศหญิง ทิกค่ะ ค่ะ article ในภาษาฝรั่งเศสมีอยู่ 2 กลุ่มคือ article défini และ article indéfini ค่ะ เรามาเริ่มที่ article indéfini กันก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือ un une des ในภาษาฝรั่งเศสจะ